ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเช็คแล้วก็แก้ไขโพสต์นะครับ ที่ผิดกฎชุมชนนะครับ ในการโพสต์เพื่อสร้างรายได้กับ Reels นะครับ ทีนี้เราจะใช้คอมกันเช็คแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้หลักการเดียวกับ ทั้งใน Facebook Profile แล้วก็ทั้งใน อะไรนะครับในเพจใน Reels นะครับใช้ได้เหมือนกัน ก่อนอื่นก็เข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมุมขวามือข้างบนตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ผมเอาเมาส์คลิกมันจะมีคำว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนครับ ใช้หลักการเดียวกันเสร็จแล้วก็ไปที่กล่องนะครับ ข้อความสนับสนุนใช่ไหมครับ แบบนี้นี่เลยนี่เลยแจ้งเตือนเห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลือกคลิกเข้าไปนะครับ มันก็คือคลิปที่ผิดกฎชุมชนนี่แหละ เราก็กดเหมือนกันเลยกับในนู้นเลยนะครับ ก็เนี่ยแล้วก็ดำเนินการต่อไป นะครับ ตามเมาส์ได้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะง่ายนิดเดียวเองแค่นี้ ลบออกให้หมดเมื่อเราลบออกหมดเนี่ยโอกาสที่เราจะเปิดสร้างได้ในคลิป Reels เนี่ยมันก็จะมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทำตามนี้นะครับ อันนี้คือทำในคอมเนาะนะครับเพื่อนๆอ่ะกดปิดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ฝาก ไลค์และติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป